ทำจมูกครบครึ่งเดือนแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่ามีการเตรียมตัวยังไงบ้าง คุณหมอลองจับผิวตรงจมูกติสดูแล้วว่าคุณหมอบอกให้ทำใจไว้ก่อนเลยว่าติสอาจจะเป็นคนที่บวมช้ำเยอะกว่าคนอื่น ผิวมีโอกาสเกิดแผลเป็นง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นงานไอเทมลดบวมของเราอ่ะคือค่อนข้างจัดเต็ม ยาทาลดรอยแผลเป็นสำหรับติสถือว่าเป็นของที่จำเป็น สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ LAN7IS นะคะ หลังจากที่ติสลงคลิปทำจมูกไปนะคะ ตอนนี้ก็ครบครึ่งเดือนแล้วค่ะ ก็มีเพื่อนๆ ดี เอ็ม เข้ามาถามเรื่องเกี่ยวกับการทำจมูกเรื่อยๆเลย วันนี้ติสก็เลยจะมาแชร์กับทุกคนนะคะ ว่าติสมีการเตรียมตัวก่อนการทำศัลยกรรมยังไง แล้วก็มีการดูแลตัวเอง ดูแลเรื่องแผลหลังทำศัลยกรรมยังไงบ้างค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจทำจมูกนะคะติสก็ได้มีการไป consult กับคุณหมอก่อนนะคะ แล้วทีนี้คุณหมอลองจับผิวตรงจมูกติสดูแล้วว่าเป็นคนที่ผิวค่อนข้างบาง คุณหมอบอกให้ทำใจไว้ก่อนเลยว่าติสอาจจะเป็นคนที่บวมช้ำเยอะกว่าคนอื่นนะคะ รวมถึงมีโอกาสที่จะเกิดแผลเป็นแล้วก็คีลอยด์มากกว่าคนอื่นติสก็เลยได้มีการเตรียมตัวก่อนทำศัลยกรรมแบบจัดเต็มมากค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่ามีการเตรียมตัวยังไงบ้าง พูดถึงการเตรียมตัวก่อนทำจมูกก่อนนะคะ อย่างแรกเลยก็คือให้งดอาหารเสริมอย่างน้อยอ่ะสองสัปดาห์ก่อนที่จะทำนะคะ แต่ว่าส่วนตัวติสเป็นคนแบบค่อนข้างชอบอะไรที่ safe safe ก็เลยงดเดือนหนึ่งเลย เพราะว่าบางทีอาหารเสริมมาตัวมันทำให้เลือดไหลเวียนดี แล้วมันอาจจะทำให้เราอะเลือดออกเยอะในระหว่างการทำศัลยกรรมได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คืองดแอลกอฮอล์อย่างน้อยประมาณสองสัปดาห์ก่อนผ่าตัด อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีการทำศัลยกรรมที่เป็นงานผ่าตัดใหญ่ เช่นทำจมูก open หรือว่าศัลยกรรมอื่นที่ต้องมีการวางยาสลบ สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือจะต้องล้างเล็บเจลออกทั้งมือและเท้าเลยนะ เพราะว่าระหว่างตอนผ่าตัดนะคะคือเราสลบอยู่ใช่ไหมทุกคนไม่สามารถคุยกับคุณหมอได้ คุณหมอเขาก็จะสังเกตร่างกายสังเกตอาการเรานะคะ จากตรงเล็บของเรานั่นเองค่ะ แต่ว่าส่วนตัวของติสเป็นการผ่าตัดแบบ semi open นะคะ ซึ่งใช้ยาชาทางคุณหมอบอกว่าไม่ต้องล้างเล็บออกก็ได้นะคะ เพราะว่าไม่ได้งานเป็นงานผ่าตัดใหญ่ค่ะ ส่วนวันที่ผ่าตัดนะคะ ก็ควรจะพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ แนะนำให้งดพวกชากาแฟหรือว่าของที่มีคาเฟอีนเยอะๆด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คุณหมอบอกถ้าเป็นไปได้อะพยายามอย่าตื่นเต้นมาก เพราะว่าเวลาเราตื่นเต้นเยอะเลือดเรามันจะสูบฉีด มันก็อาจจะทำให้เลือดไหลเยอะได้เหมือนกัน เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือวันที่ติสไปทำจมูกรอบแรกอะทุกคนเป็นเมนพอดี อีกอย่างที่ติสเตรียมตัวเลย ก็คือแนะนำให้ใส่ผ้าอนามัยสูตรกลางคืนไปนะคะทุกคน เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะนอนนานแค่ไหนอะส่วนของที่ต้องเตรียมตั้งแต่ก่อนทำศัลยกรรมเลยนะคะ เพราะว่าหลังจากผ่าตัดเสร็จอาจจะต้องใช้ทันทีก็คือพวกชุดทำแผลค่ะทุกคน น้ำเกลือนะคะ แล้วก็สำลี sterile นะคะ คือติสสั่งมาเผื่อไว้เยอะมากทุกคน อันนี้น่าจะประมาณแบบห้าร้อยอันนะ คือแนะนำเป็นสำลีที่ sterile มากกว่า เพราะว่ามันจะผ่านการฆ่าเชื้อมานะคะ แล้วก็จะค่อนข้างปลอดภัยกว่าสำลีแบบปกติค่ะ อีกอย่างที่ควรมีนะคะ ก็คือเจลประคบเย็นค่ะ ซึ่งทั้งสามอย่างที่บอกมาเนี้ยจริงๆแล้วทางคลินิกเขามีเตรียมเป็นเซตไว้ให้อยู่แล้วนะคะทุกคนอันนี้คลินิกของที่ติดไปทำมานะแต่ว่าติดคิดว่าเราควรจะเตรียมเผื่อไว้คือถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้มีอะไรให้อะเราจะได้มีพร้อมไว้ที่บ้านเลยนะคะนอกจากนั้นนะคะคือแนะนำให้มีถุงน้ำร้อนไว้ด้วยค่ะคือช่วงที่เราทำประมาณเอ่อเจ็ดวันแรกอะเราจะต้องมีการประคบเย็นแต่ว่าหลังจากนั้นอะมันต้องประคบอุ่นติดก็จะเอาถุงน้ำร้อนที่ประคบตอนเป็นเมนเนี่ยแหละมาใช้ในการประคบหน้าเป็นแทนประคบอุ่นด้วยนะคะหลังทำศัลยกรรมอีกทีนึงด้วยส่วนเรื่องความบวมช้ำเนี่ยจะบวมช้ำมากหรือน้อยนะคะจริงๆอะขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยมากเลยทุกคนทั้งมือหมอทั้งเทคนิคที่เราทำมีการปรับแก้โครงสร้างอะไรตรงจมูกเราเยอะไหมนะคะรวมถึงผิวเราด้วยร่างกายด้วยซึ่งอันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับแต่ละคนจริงๆค่ะแต่ว่าส่วนตัวติ๊กเป็นประเภทที่แบบไม่ชอบความเสี่ยงเพราะฉะนั้นงานไอเทมลดบวมของเราอ่ะคือค่อนข้างจัดเต็มเดี๋ยวก็มาให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะคะอย่างแรกที่แบบคลาสสิกที่สุดก็คือใบบัวบกลดบวมช้ำนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเบลาทริกซ์ค่ะอันนี้คือเป็นอาหารเสริมช่วยลดอาการบวมช้ำเม็ดข้างในเขาจะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้ก็จะกินคู่กับใบบัวบกเลยนะคะหลังอาหารเช้าแล้วก็อาหารเย็นค่ะแล้วก็จะมีเจลสำหรับทาลดบวมด้วยนะคะทุกคนเป็นของเบลาทริกซ์เหมือนกันค่ะลดบวมได้ดีมากค่ะอันนี้คือลองใช้แล้วรู้สึกว่าแบบ work อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ค่อนข้างคลาสสิกสำหรับคนทำศัลยกรรมก็คือน้ำฟักทองลดบวมค่ะทุกคนอันนี้คือติ๊กกินหมดไปแล้วอ่ะก็เลย ไม่มีรูปซองให้ดูอ่ะ อีกอย่างหนึ่งที่กินแต่ว่าไม่มีมาให้ดูตรงนี้ก็คือน้ำมะพร้าวค่ะทุกคนติ๊กจะกินน้ำมะพร้าวสดทุกวันเลยวันละหนึ่งลูกหรือว่าวันไหนที่ฉุกเฉินหาไม่ได้จริงๆอ่ะก็กินเป็นแบบขวดสำหรับปริมาณของกินลดบวมทั้งหมดที่ให้ดูเมื่อกี้นะคะติ๊กซื้อมาตุนสำหรับเดือนหนึ่งค่ะซึ่งก็ถือว่าช่วยได้เยอะมากๆเลยส่วนงานลดรอยแผลเป็นนะคะก็อย่างที่เล่าให้ฟังไปเมื่อต้นคลิปว่าคุณหมอบอกติ๊กว่าน่าจะเป็นคนที่ผิวมีโอกาสเกิดแผลเป็นง่ายนะคะติ๊กก็เลยมีการสั่งยาลดรอยแผลเป็นไว้ล่วงหน้าเหมือนกันนะคะใช้เป็นของ Mederma ตัวนี้ค่ะทุกคนจะมีสูตรสีเขียวสำหรับกลางวันแล้วก็สูตรสีฟ้าสำหรับกลางคืนคือที่เลือกเป็นตัวเนี้ยนะคะเพราะว่าเขาเป็นผลิตภัณฑ์ทาแผลเป็นที่แพทย์ผิวหนังของอเมริกาแนะนำด้วยค่ะทั้งสองตัวนี้นะคะนอกจากจะใช้ทาแผลจากการผ่าตัดได้แล้วว่าเขายังสามารถใช้ทารอยสิวด้วยนะคะทุกคนแล้วก็สามารถใช้ทารอยแผลเป็นอื่นๆได้ด้วยนะเช่นพวกแผลเป็นไฟไหม้หรือว่าแผลจากอุบัติเหตุอะไรแบบนี้นะคะอันนี้ความพิเศษของเขาก็คือสามารถทาได้ทั้งแผลที่เพิ่งเกิดใหม่หรือว่าแผลที่เป็นมานานแล้วนะคะคือถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆของตินนะคะจะเห็นว่าตินเคยทำจี้ไฝไปนะคะแล้วก็มีแผลเป็นตรงแขนซึ่งตัวนี้คือเขาใช้ทาแผลจากการทำเลเซอร์ได้ด้วยค่ะเดี๋ยวมาให้ดูเนื้อของเขากันก่อนนะคะเริ่มที่ตัวสูตรสีเขียวก่อนละกันเนาะสูตรสีเขียวอ่ะเนื้อเขาจะมีความเป็นเจลเจลใสๆแบบนี้นะคะทุกคนเนื้อเขาอ่ะเบามากเลยค่ะเกลี่ยง่ายมากๆซึมไว นะคะ แต่ว่าเวลาเราทาที่แผลตรงจมูกจริงๆอ่ะไม่ได้ทาเยอะขนาดนี้นะคะทุกคน ส่วนสูตรสีฟ้านะคะ เขาจะมีความเป็นเนื้อครีมแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีความเข้มข้นมากกว่าสูตรกลางวันนะคะ เน้นให้ทาแล้วคงความชุ่มชื้นให้ผิวได้ตลอดทั้งคืน สูตรสีฟ้าเนี่ยเขาจะมีส่วนผสมของเซพาลิน สารสกัดจากหัวหอมนะคะ ที่เป็นสิทธิบัตรเฉพาะของทางแบรนด์ Mederma เลยค่ะ
พร้อมสารไตรเปปทอลที่ประกอบด้วยไตรเปปไทด์
คอลลาเจนและสารต้านอนุมูลอิสระช่วยให้รอยแผลเป็นดูจางลง และช่วยให้ผิวดูสุขภาพดีด้วยค่ะ ส่วนสูตรสีเขียวนะคะ จะเป็นสารสกัดจากหัวหอมเหมือนกัน แต่ว่ามีเทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มการดูดซึมเข้าสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้น ตัวนี้คือทำให้ออกฤทธิ์ได้ยาวนาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ทาวันละครั้งก็พอนะคะ ตัวนี้คือบางเบามาก หลังทารอยสิวตอนเช้าแล้วอะแต่งหน้าทับก็ไม่เป็นคราบเลยค่ะ อันนี้จริงๆแล้วคำแนะนำของทางแบรนด์คือสามารถใช้ทาหลังจากที่ตัดไหมได้ทันทีเลยนะคะ แต่ว่าของติสคลินิกแนะนำว่าให้ตัดไหมสักสองวันก่อนแล้วค่อยทา ก็เลยเริ่มทาหลังจากตัดไหมไปแล้วสองวันนะคะ วิธีการใช้อ่ะ หนึ่งถึงเจ็ด วันแรกที่ใช้นะคะติจะมีการใช้น้ำเกลือเช็ดทำความสะอาดแผลตามปกติเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเราอ่ะไม่แน่ใจว่าแผลมันแห้งสนิทดีหรือยัง แล้วหลังจากเช็ดแผลด้วยน้ำเกลือแล้วอ่ะก็ถึงจะค่อยใช้สองตัวนี้ตามนะคะ วิธีการทาแผลของติสนะคะ ก็จะบีบน้องใส่ cotton bud แล้วก็เอา cotton bud เช็ดที่แผลนะคะ คือจริงๆแล้วอ่ะไม่รู้ว่ามันเป็นวิธีที่ถูกต้องไหมนะทุกคน แต่ว่าส่วนตัวติรู้สึกว่าคนที่ทำจมูกมันจะมีความเอานิ้วแหย่เข้าจมูกลำบากอะเราไม่รู้ว่านิ้วหรือเล็บเราอะสกปรกด้วยหรือเปล่านะคะ เราติจะไว้เล็บยาวด้วยบางทีเล็บเรามันอาจจะไปบาดที่แผลได้ ก็เลยรู้สึกว่าวิธีเนี้ยน่าจะสะอาดกว่า แล้วก็ลดโอกาสที่แผลเราจะโดนบาดเพิ่มด้วยค่ะ จริงๆอะตัว Mederma เขาเคลมว่าทาแค่วันละหนึ่งครั้งก็พอนะคะ แต่ว่าส่วนตัวติอาจจะใช้สูตรกลางวันอะทาทั้งเช้าแล้วก็เย็น แล้วก็ใช้ตัวสีฟ้าทาก่อนนอนเลยนะคะ คือขยันทามาก เดี๋ยวจะเทียบรูปตั้งแต่ก่อนทามาจนถึงหลังทาหนึ่งเดือนให้ดูนะคะ หลังจากใช้มา สิบสี่ วันนะรู้สึกได้เลยว่าแผลทั้งสองข้างคือเรียบเนียนดีเลยนะคะ ไม่มีแบบนูนออกมาเลย หลังจากใช้มาครบหนึ่งเดือนนะคะ จะบอกว่าแผลคือเรียบร้อยดีมากเลย คือแค่เงยหน้าแล้วมองไม่เห็นแผลเป็นที่นูนออกมาจากรูจมูกอะก็รู้สึกว่า happy แล้วนะคะ แล้วก็ตอนที่ไป follow up กับคุณหมอที่ครบหนึ่งเดือนเนี่ยคุณหมอก็ชมด้วยค่ะว่าดูแลแผลดีมากสำหรับติ๊กก็ถือว่าค่อนข้างพอใจมากค่ะ ตอนแรกสิ่งที่ติ๊กกังวลที่สุดในการทำศัลยกรรมก็คือเรื่องของแผลเป็นเนี่ยแหละค่ะ พอมันมีตัวช่วยมาก็เลยรู้สึกว่าทำให้เราอุ่นใจได้มากๆเลยนะคะ หลังจากนี้ก็คือทาต่อเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าจะมั่นใจว่าแผลแบบโอเคแล้ว ของ Mederma นะคะ เขาสามารถใช้ได้กับทั้งแผลใหม่แล้วก็แผลเป็นเก่าเลยค่ะสำหรับแผลใหม่นะคะ แนะนำให้ใช้ต่อเนื่องอย่างน้อย แปด สัปดาห์ขึ้นไปค่ะ ส่วนแผลเป็นเก่านะคะ ก็จะแนะนำให้ใช้อย่างน้อย สามถึงหก เดือนเป็นต้นไปค่ะ ก็จะช่วยให้แผลเป็นแลดูจางลงด้วย สรุปแล้วอ่ะก็คือจริงๆการทำศัลยกรรมไม่ว่าจะใดๆก็ตามอ่ะมันถือว่า มีความเสี่ยงในทุกๆด้านอยู่แล้วนะคะทุกคนทั้งแบบผ่าตัดออกมาแล้วผลลัพธ์จะเป็นไปอย่างที่เราต้องการไหมหลังผ่าตัดเสร็จทันทีในช่วงเจ็ดวันแรกเนี่ยก็มีโอกาสที่แผลอาจจะติดเชื้อได้นะคะถ้าดูแลไม่ดีหลังตัดไหมอ่ะก็มีโอกาสที่จะเกิดแผลเป็นได้ส่วนเรื่องของความบวมช้ำมาติคิดว่าบวมมากหรือน้อยอ่ะก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้นะคะก็คือการเตรียมตัวรับมือให้ดีที่สุดค่ะกับทุกความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นทั้งการเตรียมร่างกายให้พร้อมนะคะการดูแลตัวเองทั้งก่อนผ่าตัดและหลังผ่าตัดส่วนเรื่องแผลเป็นนะคะเป็นสิ่งที่ติจะรู้สึกกังวลมากที่สุดเป็นอันดับสองเลยนะคะรองจากการที่แผลติดเชื้อค่ะเพราะฉะนั้นน่ะยาทาลดรอยแผลเป็นสำหรับติถือว่าเป็นของที่จำเป็นนะคะต้องมีซึ่งหลังจากได้ลองใช้ Mederma ตัวนี้มาเดือนหนึ่งแล้วนะคะก็รู้สึกว่าประทับใจมากๆถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำมากๆเลยค่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะทดลองใช้ Mederma นะคะไม่ว่าจะมีแผลศัลยกรรมหรือว่ามีรอยแผลเป็นอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวติจะแปะลิงก์ของตัวนี้ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะรวมถึงลิงก์ของไอเทมอื่นๆที่ช่วยในการลดบวมทั้งหมดที่พูดถึงมาในตอนต้นคลิปเลยนะคะเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้เหมือนกันค่ะถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการศัลยกรรมจมูกอ่ะก็คอมเมนต์เข้ามาถามกันได้นะคะถ้ามีหลายคำถามที่น่าสนใจอ่ะเดี๋ยวจะรวบรวมไว้แล้วก็เอามาตอบให้เป็นคลิปยาวๆทีเดียวเลยนะคะหรือว่า ดี เอ็ม มาใน ไอ จี ก็ได้นะคะติสก็ตอบ ดี เอ็ม ตลอดค่ะถ้าอยากให้ติสทำคลิปเกี่ยวกับอะไรหรือว่าอยากให้รีวิวอะไรนะคะก็คอมเมนต์บอกกันได้เหมือนกันนะคะเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ เหมือน ทำลายเนื้อเยื่อใช้คำน่ากลัวจังเลยอะ <laughs> เอาใหม่ได้ไหมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปก่อนแล้วนะคะแล้วไว้ ตุ๊กแกร้อง